มาขวด
หมู่ทั้งหลายค่ะสิกินมันเข้าไปยืนอยู่กระโตก
ใส่ยังว่าบู
สบายดีจ้ะพี่น้องอย่าอย่าความในนั้นตี้เอาออกถอดออกไว้ลูกถอดออกถอดออกแล้วตั้งไว้พระโตกพอตั้งไว้เออเอาถ้วยมาเผื่อพ่อเฒ่าหน่อยติลูก
อาจารย์น่ะ
เอาจานมาเผื่อเฒ่าหน่อยสิทำการกินละได้พี่น้องเอ้ยบาทนี่
จานจากใบ
เอาสามใบ
เอาไปสองสามใบพู้นแหละเก็บไปลูก
เอาบ่วงสามกาน
เธอเก็บกระป๋องบ่นี่
บวกเก็บ
ฮะ
กระติกนิกนี้
เออ
อืม
กินข้าวปุ้น
มาพี่น้องมากินเขามาเฒ่าเขามาเห็ดสดๆห่อนๆตักเอาฮัม
เอาแบบโอ้
อีอีหนวดสิมากินน้ำพี่น้องมื้อนี้อีเฒ่าหนวดเฒ่าพี่น้องพักเป็นกระซ้ำพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสิตักให้
ให้พ่อเฒ่าตักให้ลูกอยากได้อยากได้ตีนจักอันก็บอกพ่อเฒ่า
เบิ่ง ใส่หลายโพดมันสิกินเบิดบ่นี่
ยัง
เส้นข้าวปุ้นนี่
โอ้ยยังเองมาก
มันจะมันบ่เบิดอยู่บัดใส่น้ำ
เบิด
เบิดบ่
เบิดพ่อเฒ่ามันมักมันมัก
ไปกินข้าวเป็น
บ่มีตีนพอตีนบ่
นี่เร็ว
อืม ตีนก็แบ่ง
เอาสองตีน
เออ แบ่งกันใส่เพราะว่าซื้อตีนครึ่งกิโล
พอแล้ว
เอาน้ำใส่อีกแน่เออ เอออ่า
อ้าว
กะปิ
กะปิกับมักพริกเอา
เอออ้าว
เออ
สบายดีพี่น้องทั้งเมืองนอกเมืองนาภายในประเทศและต่างประเทศมื้อนี้สิมากินกับปุ้นอยู่
หัว สิจกดากกูเฮ้ย
เพื่อนยายเงิงบ่
เออ
เออหากนมาแต่บ้านนาโมงพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินนำกันเด้อ
หืม
กระเทยเฒ่าสู่ชีวิตพี่น้องเอ้ยหากะมาแต่สั่นมากะหลอก เสียดชิวการโจมโปะว่าซั่น
อ้าวจะว่าซุยหน้าซุยหลังอยู่
แกเนาะ
มันเสี่ยงนะพี่น้องเอ้ย
พอได้ใช้ชีวิตประจำวันนี่แหละ
ดูดิ
ใครก็อยู่ซื่อๆเนาะ
แม่นเบิ่งเบิ่งหากี่ซี่ก็บ่ได้
ใครสิไปหาบกระดอนค้อนกระเดี่ยวก็บ่ได้เธอผ่าตัดพี่น้องเอ้ย
เฒ่าโอแล้วบ่ได้คือสมัยตะกี้
บัด บัดบวกกับเฒ่าแน่
ฮะ
ยังกินยังกินกินโลดจังหน่อยจังไปเอา
อ้าวคือบ่งามแท้เด้อันนี้ทาผิดอันแต่เก่ามันคืองาม
ลองมันเหี่ยด้วยเฒ่าจีกถิ่มเลยซะนะถิ่มจีกเลยอย่ามันเหี่ยใส่แป้งเออจีบถิ่มเลย
เนาะ มันเป็นน้ำบักอีนี่นะไปสากมัน
มันขวามันขวำถิ่มโลดอืมไออีไปจับมันง่ายขึ้นมาแล้วนะ
อืมปกติมันก็เรียบร้อยปีอันหยัง
เวียดนาม
ซื้อในเฮือนนางบุ่มนี้
บอซื้อมาแต่ปากซอยเข้าไปแล้วก็เลยเทิร์นซื้อเลยก็เลยซื้อมาซะ
โอ้ย ฮ้อนได้สั่งเป็นที่มาหาน้ำมัน
กินน้ำก่อน
ตัดขา
ยังแต่ไหนยังแต่ไหนกินหมกกินน้ำก่อน
เฮ็ดเองบ่น่ะมันน่ะ
เฮ็ดเอง กินเองนักเลงพอ
ก็ได้ว่านั่น
บ่เฮ็ดเองนี่แหละ สบายดีเด้อพี่น้อง มาลอง
มันได้กินข้าวปุ้นนำกันนะพี่น้อง
ลองซิมมาก่อนพี่น้องฝีมือ
ขนมจีนขนมจีนภาษาไทย
ฝีมือ ฝีมือเจ้าของพี่น้อง
อืม
ว่าสิแซ่บนะแซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บก็ต้องขึ้นมาเนี่ยถึงเวลากินแล้ว
แซ่บอยู่บ่อลิ
แซ่บ
กินให้มันอิ่มแล้วนะ
ข้าวปุ้นในร้านเฮินแซงนะแซ่บแซ่บหน้ามันล่ะ
เพื่อนไผ
เป็นซาแซงเคยเห็นสไตล์แบบคนไทยเด้อ
บ่
อืม
แซงใส่
มันหิน
อันนี้มันกลางสิแม่
มีเรื่องคุยกับพี่
ตีนไก่กับครึ่งกิโลพี่น้อง
มันจังบ่ทางเกี่ยว
บ่เคยเห็ดใส่ตีนไก่จักเถื่อเห็ดอยู่กับปุ่นแต่เราบ่เคยเห็ดใส่จักเถื่อก็เลยมาใส่ใส่
ถ้าเจออย่างหนึ่งเขาทำหยกไว้นั่งบนหนุน
ที่หนึ่งเข่าแล้วเดียวนี่ ฮะ
ผ่านลูกคุณวุ่นนะ
ที่หนึ่งเข่า
เอามาถูพี่น้อง ไอ้อีกับบ่บ่วงมาก
เอาบอกมาดู
เชื่อเอง
อืม
เดี๋ยวบ่าวใจขึ้นมาอีกพี่น้อง ยังเป็นไรง่วงเขาก็ออก
ฮะ
โอ้ยอย่าไปอยากได้น้ำตอกเอ้ย
เดี๋ยวไปเห็นยังเดี๋ยวไปตื่มหมู่มันอยู่
ให้เธอ ให้เธอไปขายซะ
อ่ะ
เป็นอะไร
ขอกินดู
มันเน่าว่าละป่าเห็นยังโดดแล้วเห็นเลย
ใช่ ฮะ
มันเน่าว่าละว่าว่า
กินข้าวปุ้นก่อน
เออ
เมื่อกี้ก่อนสิเมื่อแหละองปลามันหนาวแห้ง
เน่าแล้ววะ
อีหยังเลยน่ะ
ปลาเน่าแห้งเลย
ปลา
โตไปซื้อนะจ๊ะ ปลาของ
ปลาของ ตัวเป็ด
อยากจ้างบ่มาใส่สิน
อืม
เนาะ
อืม
ต้องเกลือเนาะ
น้ำปลาก่อน
อืมกระปุ่นไปที่น้ำปลา
เอาข่าวแม่นออกมากปลาเลยเด้อ มันนอนสาวว่า
กินกับพอหอมเปาะแล้วมันแซ่บ
เบิ่ง เอาเกลือก็เป็นนัวลงเกลือลงอีกก่อน
มัน
มันอยากจาง
มันจะจางแบบรสชาติแบบนั้น มันบ่อยากกันใด
มันอยากแซ่บเนาะ
อืม
เอาตรงๆ
มันบ่เผ็ด มันบ่อยากเผ็ดครับ
เมื่อจะเพชรก็เอากะปีกับบักพริกดิบให้ภาษากัดเลย
เห็ดเห็ดเผือกกับปี้กับหมกพริกดิบพ่อเฒ่า กับบ่อยากกินเผ็ดปานใดแน่เลย เฮามักเผ็ดอยู่ผู้เดียวใจกับใจกับบ่มักปานใด
หมัก หมักเพชรกับกาปักผิก
เอาลองดูหามันบ่พอ
มือเขาใส่อันนั้นเนาะ มือเขาใส่ปลาแดกเนาะหลายหลาย น้ำกระปุ่นมือนี่เนาะ
เจ้าว่าบ่แซ่บนะ
บ่ผมบ่ได้กินแล้ว
แดงมันตวงโพดไล่กับบ่แซ่บ
โอ้ยสวยงามที่กลางกาดเนี่ย
เออกั้นมาพริกเอา
เนาะ เข้าใจเลย นะคำสร้างเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่กินกันเลย พี่น้องเอ้ยเผ็ดอยู่หมกผิกเนี่ย
อืมอืม
เผ็ดแต่อยากทอยนะ ต้องเอาซื้อมาได้แม่ในตู้เย็นบ่ ไปใส่
นี่ก่อนด้วย มันห่อนเรื่องเนาะ
หมาให้จับ
เบิ่งเหลือเอา
เช่นกระพุ่นเลยเอาน้ำกินไหนกัน
แต่ว่ากินกับปุ่นสิหาย
ครับต้องผิกอยู่ตู้เย็นมาดูครับ ตัวนี้มันเผ็ดแห้ง
เพชรเพชร จนแค้น
ตัวนี้มันเผ็ดแห้งครับปลาทงอยู่ตู้เย็นตัวซื้อมาแต่งานแต่งนะ
เอือ
กินมาหมากหนึ่งเลย
เผ็ดเนาะ
เขาบอกกัดเออเผ็ด มันจิ้วเลย
เพชรแห้งบ่ตัวนี้
อืม
เอาทงตัวเพชรธรรมดา
จะสำเนียงแม่งแข้ง
ห้าวน่ะเพชร ห้าวน่ะเพชรแต่จังกิน
มึงอยากกินอะไรอีมึงอยากกัดได้
ใส่มึงสอดได้
สีแดงนี่
อืมอืม
บ่
มาพริกมาพริก
ใส่มึงสอดเด้อ
เลี้ยงกันน่ะนะอีกับโตน้อยน่ะ
ตัวน้อยนะฮะ
เผ็ดเผ็ด
นั่นแหละ เอามาพี่ดู
มันบ่เผ็ดบ่นะ
บอก
บ่
มาติดไม่ซื้อในบ้าน แกงกระเบาของนี่
อืม เผ็ดแบบแค่นี้นะเด้
เนี่ย
อันนี้ในซิโบเพชรนี่เพราะว่าเขาตำแจ่วเมื่อน่ะเขาจนได้ลูกเอาผีกสวนมาใส่
เผ็ดแบบแค่นี้นะ
ที่ไปแค่นี้เลยโต้ โต้นิดเลย
ตัวของแม่จันเอามาให้
ว่าแล้วเชื่อผู้ว่าเล่าแล้ว
อืมเอาตัวผีบเพชรพิม พอดีพอดีกัดปะเถอะ
บ่ต้มมีนางน้ำเด้อ
โอ้แม่ได้เบิ่งโทรศัพท์
เออก็ไม่ได้เบิ่งใช่
เผ็ดแบบแค่นี้นะเรียกแบบเผ็ดจะจับเขาโลดนะ สำเนียงมันแค่
เขาบอกกินเรากันเลย แค่อย่าขาด เป็นยังอีกแล้ว
ก้างค่าข้อบ่
ตาย
ฮะ ฮะ เนี่ยเขาได้จะมีก้างลงซุย บ่
ก้างปลาบ่
มามันก็สิ มันก็สิลุยลงน้ำแต่ว่า
เผ็ดก้างปลาบ่
อืม
อืม
ของแม่น
ระวังน้ำหน่อยเด้อ
กินยำยำน้ำแน่
กินไปกับสิตายไปน้ำนี่น้องเอ้ย
อุ้ย
เกือบ
มันสิบ่เพชรอะไรเพชรเดี๋ยว
เขียวบ่มีแล้วห้วยมันจะพูดว่าไปแล้วที่นี่นะ
ปลากับปลากับสร้างกับที่ยำยำนี่
ที่ยำยำน้ำแหน่อย่าอื่นหลุดลาย
มันเข่าไปน้ำพักม่วนไปเลย
ยำน้ำแหน่
ถ้ามันไปอื่นแห่งจะฆ่ากว่านี้
ข้าวน้ำพักกันยำมันแหลกๆเนี่ยจังอื้อ
ยำเคี่ยวเอาแหน่
สร้างตานี่ค่ะ
กินน้ำก่อน โตโตมาแต่งานแต่งเพชร ตัวเฮา
หน่วยก็เอาหน่วยตัวมันบอกแก่กว่า กินไปน้ำพี่น้องเอ้ย เกือบตายไปน้ำ
ถ้ามันไปอื่นหนึ่งฆ่าคอเลย
นั่งไปลอกก่อน
ยำไปน้ำแหน่
มาตักแล้วก็งมงมเบิ่งตะกอน เนี่ยมันล่นลงค่ะ
มันจะมีโต๊ะลงน้ำแหน่แล้ว
นอน
ลูกลูกเบิ่งแล้วจังส่ง
กินกับปุ้มบ่
เอาตอนมันขึ้นมากัน
เอาลูกชิ้นค่ะ ตัวจะอีหยังกบหำมันบ่
ครับถ่ายคลิปอยู่
อืม มันก็ลงปักเก่าอยู่
ให้ให้ให้
ช่องที่กู
ตารางกุฏิ
ให้อย่างที่
อืม
ประมาณนั้นไหม พี่สวยใหญ่อยู่นอก
สิบเอ็ดนาที
หึ
สิบเอ็ดนาที
คือว่าอีกแค่
ลากผิดพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
สบายดี
อีแต่จะเห็นเหียอะไรเด้อลูกกับปีน่ะมันเหม็นไหน
พอแล้วเรื่องอีอยากกินหมักผีเลย
มาหาอยากกิน
กินอย่างได้มาหักเป็ด